น้ำผึ้งจะหายก็หายช่วงนี้นะ ตอนไปคุย
ของดีแล้วนี่ ในพัน
ฮะ หายมาเข้าเถอะ
อ๋อหางนี่หลอมได้ด่ะ
รอไว้สแตนบายเผื่อไว้เลย
อ๋อไว้หลายปีเหมือนกันนะ แต่เนี่ยประมาณนี้ไว้ที่นี่นะ
ฮะ นี่นะทำไม
อันนี้อยู่
งานนี่ผมเนี่ยงานนี่ ครับ ล็อกใส่ มันนักเดี๋ยวนี้สัก2 ขวด เมษา ที่หาจะนัก มันเข้าเลย นี่แต่เอาแจก
พูดเขาอ่ะ
แม่ล้นเข้าครับนั่นแข็งนัก
โอ้ย
จากก่อนนี่ โอ้
อันนี้เฝ้านี่
อันนี้
นี่เอาไว้อะ เที่ยวปุ่นนะลงเลยครับ
เงียบเลยครับ
มาฟังมั้ย
มีอยู่แต่ก่อนน้ำผึ้งมานักเกิด
นิดเลยล่ะ
คือหลักลังมันหลวง
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดเป็นบอดี้ขึ้นเอา
เป็นวิธีการเห็นวิธีเนาะ
อันนี้ปล่อยมันสักกำ ให้มันสาบควันให้หน่อย เอาปิดเลย ช่วงนี้มีน้ำผึ้งผึ้งจะดุเป็นพิเศษ ครับ ส่วนเขียวนี่ซวกละ เอาปิดเลย ช่วงนี้มีน้ำผึ้งผึ้งจะดุเป็นพิเศษ ครับ ส่วนเขียวนี่ซวกละนะ
ยกแล้วล่ะ
โอ้เปิงสวก นางพญาเกิดเต็มเลย ถ้าแยกหลังนี่มันจะมี เริ่มนิ่งละ ส่วนมากก็เป็นเกสร อาหารอย่างหนึ่งก็คือน้ำผึ้งอาหารอย่างหนึ่งก็คือเกสร โอ้คุณค่าผมว่าสูงกว่าผึ้งไป10 เต่าน้ำผึ้งไป10 เต่า
อืม
ก่อน
นี่มาดูแล้วเนาะ
นี่ผมรู้ละเดี๋ยวเขาจะ วางให้มันแบบว่าแม่มันเดินออกมา
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำ
หอมเหมือนน้ำผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้ง กินได้อ่ะ เดือนห้าปิงบ้านเขา
อำเภอเดือนห้า
อร่อย น้ำผึ้ง เดือนห้าปิง เดือนปิง เอาไปเป็นยานี่เลยนะนี่นะ
ต้นปีเลยนะ
ต้นปีแล้วนี่หางไหลเลยที่เก็บกิน ที่ชิมเดือนน้ำผึ้งเดือนห้า เดือนห้าเดือนห้าทางเหนือ ทางเหนือเนี่ยเดือนห้าตรงกับเดือนกุมภาพันธ์เนาะอาจจะเป็นเดือนเหนือเดือนห้าเป็งเหนือ เดือนห้าเป็งเหนือเนี่ยความเชื่อของคนเหนือคือได้กินน้ำผึ้งเดือนห้าเป็งนี่ คือสุดยอดของน้ำผึ้ง ส่วนมากคนเฒ่าคนแก่ จะให้ เอาให้ลูกให้หลานกินเอาไปแปลงอ้อพญาเนาะ นะครับไปเข้ายาสมุนไพร เป็นน้ำผึ้งแหลกเดือนห้าแหลกของปีนี้ เก็บกับช่วงเดือนห้าแล้วนะครับรอบเดียวเขาเก็บรอบเดียว นะครับพอดีเขาทำหลังไว้รอบดอยมันพญานี่ ประมาณ500-600 หลัง นะครับอันนี้ก็ ผึ้งกำลังเริ่มเข้าแล้วก็มีการแยกหลัง แต่เขาจะ อนุรักษ์สายพันธุ์ผึ้งเขาแบบเก็บ ตัวอ่อนไปกินแยกเอาเฉพาะน้ำผึ้ง ก็เหลือน้ำผึ้งให้เปิ่นไว้กินตัว
ปีครั้งเดียว
ปีละครั้งเขาเก็บปีละครั้ง
คือเป็นการเพาะพันธุ์ด้วย
แล้วก็ขยายปล่อยให้ผึ้งเป็นแพร่พันธุ์อยู่ในป่าทั้งปี
ไม่หิวข้าวเลย
<laughs> ถ้ากินนี่เนาะอิ่ม เลยนะ ตัวนี้เนี่ยมีพบผลิตอยู่เยอะตัวนี้ป้องกันกินกามันเนี่ยมันจะเหมือนมะฝรั่ง เป็นเหมือนกัก เก็บน้ำผึ้ง
ใครก็มาจับ ในของปลอมนะตอนนี้ผมอยู่ในป่านะฮะ
ในป่าม่อนพญาครับ
ในผืนป่านะม่อนปูยานะผึ้งป่าและจับด้วยมือเปล่าด้วยนะฮะ
ไม่ต่อยเลยครับไม่ต่อย
นี่ ผึ้ง
โดนต่อยก็ต่อยจริงๆ
แล้วก็เนี่ย ผึ้งอะไรกันนี่พี่อยู่ตรงไหนตรงนี้ โอเคนั่น
ได้อย่างมันก็เป็นหลักฐาน
อันนี้อย่างเหรอ
กา ไม้กรา
ไม่กะ ไหนกะ
ไม้กาโอ้ย
ไปสอน
แต่อุดมไปด้วยสารอาหาร โปรตีนวิตามินแร่ธาตุเข้มข้น
อายุวัฒนะ
นั่นแหละ กินแล้วอายุยืน มันเป็นชิ้นแล้วมันเป็นชิ้น
มีแผล
นี่ก็จุให้ได้ซ่อมไหม
คิดว่าจะมาโดนแล้วนะไปกำถุง
แล้วมันปิ๊กเลยเนาะ